คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าโรงแรมเอเชียที่ตีนสะพานหัวช้างนะครับเพื่อที่จะพาคุณผู้ชมมาพบกับงานที่เหมาะมากสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มต้น เล่นแผ่นเสียงคนที่สนใจที่จะ เข้าสู่วงการแผ่นเสียงหรือแม้แต่คนที่อยู่ในวงการแผ่นเสียงอยู่แล้วก็มีกิจกรรมมากมายที่เหมาะบางกอก Vinyl Fair นะครับใช้ชื่อว่าเป็นเป็น Volume สอง ก็คือเป็นครั้งที่สองแล้ว Get into the Groove นะครับโรงแรมเอเชียจัดวันที่สามถึงหกคานี่อยู่ตรงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปในโรงแรมเอเชียเพื่อจะไปดูกันว่าเมื่อเมื่อเข้ามาถึงแล้วคุณจะได้พบอะไรบ้างนะครับ Vinyl Bar and Lounge นะฮะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูหน่อยนึงคือตอนนี้มันไม่ยังไม่มีการแสดงอะไรแต่ว่าเนี่ยเขาติดป้ายไว้แล้วความจริงผมก็เพิ่งเปิดแผ่นไปที่ห้องนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นบูธดีเจ เดี๋ยวดีเจท่านต่อไปก็จะเป็นดีเจมาร์ฟไซนะครับก็จะมาเปิดแผ่นกันตรงนี้มีอาหารนะฮะมี snack ก็สามารถที่จะมา มาสนุกสนานมา chill out กันอยู่ตรงนี้ได้นะครับรวมถึงถ้าเกิดสมมุติว่าช่วงไหนที่มีกิจกรรมแบบ การ talk เรื่องแผ่นเสียงเนี่ยเขาก็จะมา talk กันตรงนี้ด้วยเอาละครับอันนี้เราไปต่อ เมื่อออกจากห้องนี้นะฮะ หันไปทางขวาก็จะพบบันไดเลื่อนครับแล้วก็จะมาพบกับเคาน์เตอร์ Reception ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะมี Directory นะครับ นะครับ ตัวงานเนี่ยมีทั้งชั้นหนึ่งชั้นสองแล้วก็มีโซนร้านแผ่นเสียงอยู่ที่ชั้นสิบสี่ด้วยมุมนี้คือมุม Exclusive Release นะฮะซึ่งก็จะเป็นแผ่นเสียงที่วางจำหน่ายในงานนี้ทั้งสิ้นนะฮะก็จะมีค็อกเทลสองชุดชุดที่สามนี่ดีมากนะฮะห้ามพลาดเป็นอันขาดนะครับ bonus track จากศิลปินที่ชื่อว่าโบนัสนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องสั่งจองนะครับแต่ละแผ่นในนี้ก็จะวางขายกันแบบจำนวนจำกัดมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นเจียป้าบอสื่อนะฮะ Into the Light นี่คือพี่โอมชาตรีคงสุวรรณแล้วก็พิชชี่นะครับทั้งหมดนี้ก็ซื้อกันได้ก่อนที่นี่นะฮะก็มีจำนวนจำกัดแล้วก็สามารถซื้อของที่ระลึกตรงนี้ได้อ่าตรงนี้ก็จะมีของที่ระลึกต่างๆอันนี้ก็จะมีบรรดาบูธของ อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับแผ่นเสียงอันนี้มีทั้งขาตั้งลำโพง มีโต๊ะวางแผ่นเสียงแล้วก็มีอันนี้น่าสนใจมากนะฮะเป็นกรอบรูปเพื่อเอาไว้ให้เอาแผ่นเสียงมาโชว์นะครับสาธิตหน่อยได้ไหมฮะช่วยสาธิตหน่อยนะฮะ อันนี้มันปกติแล้วเราจะเคยเห็นเนี่ยก็คือใส่แผ่นเสียงได้หนึ่งแผ่นความพิเศษของตัวนี้คือ นี่ ทั้งหมดในนี้เนี่ยใส่ได้ทั้งหมดสิบสองแผ่นแล้วก็มีนี่ราคา นะครับปกติเขาขายกัน หนึ่งหมื่นสามพัน เกือบ หนึ่งหมื่นสี่พัน มาที่นี่ก็ลดเหลือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะฮะ สองพันห้าร้อย เหลือ สองพันสองร้อย ห้าพันหนึ่งร้อย เหลือ สามพันเก้าร้อย อะไรแบบนี้นะครับข้างในนี้ เป็น Exhibition นะฮะ Vinyl of Fortune หมุนแผ่นเสียงแห่งโชคชะตานะครับ แล้วก็ไปสุ่ม เพลงว่าเพลงแบบไหนที่คุณสุ่มได้คุณจะสามารถเอามานั่งฟังที่มุมนี้ในมีมุมให้ทดลองฟังก็จะเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงจาก Gat House นะฮะ เอามาให้บริการ ส่วนด้านนี้เนี่ย ก็จะมีประวัตินะฮะ Exhibition ที่เกี่ยวข้องกับแผ่นเสียงไล่กันไปในตามยุคสมัยนะฮะตั้งแต่ยุคเริ่มต้นก็จะแบ่งเป็นไทม์ไลน์ดูนะครับตั้งแต่ยุค ยุคแรกๆแล้วก็ค่อยไล่มา แล้วก็มีแผ่นที่เกี่ยวข้องกับยุคนั้นๆว้าว Innocent ไปกันต่อฮะมุมนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปกับแผ่นเสียงนะครับ ก็จะมี background เป็นแผ่นเสียงแล้วก็มาถ่ายรูปกันได้นะฮะตรงนี้เป็น Resurrect นั่นเองนะฮะก็คืออยากมีแผ่นเสียงเป็นของตัวเด็กตัวเองแค่แผ่นเดียวเนี่ย
อันนี้จะเป็น Record Disc ค่ะ
อ๋อเป็น Record Disc อืมอ๋อ Record Disc อ๋อโอเคฮะ
ใช่ค่ะ Record Disc ก็คือสามารถ customize playlist เองได้ออกแบบปกเองได้
โอเค
หรือว่าถ้าอยากใช้ปกจาก
อ๋อ
artist ของเราก็สามารถเลือก
อ่า
template ปกของเราได้เหมือน
โอเค เหมือนแบบสมมุติว่าอยากจะส่งเป็นของขวัญให้คนที่เรารักแต่อยากส่งเป็นแผ่นเสียง
ใช่ ใช่
ก็มาที่นี่โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาที่ห้องต่อไปจริงๆห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่ใช้ในการแสดงสดนะฮะแล้วก็ส่งตรงเข้าไปที่อีกห้องหนึ่งซึ่งจะเป็นห้องที่ทำการบันทึกการแสดงสดนั้นเนี่ยลงบนแผ่นเสียงแบบสดๆเลยนะฮะเรียกว่าเป็น Exclusive Live Recording ถ้าซื้อบัตร สามพันห้าร้อย เนี่ยก็จะเลือกได้ว่าอยากจะดู session ไหนดูการแสดงสดแล้วก็ ตัว เพลงที่ได้ดูการแสดงที่ได้ดูเนี่ยก็จะบันทึกลงไปใน เครื่องเล่นแผ่นเสียงลงไปเป็นแผ่นเสียงเลยแล้วคุณก็สามารถเป็นเจ้าของแผ่นเสียงนั้นได้ทันทีนี่ก็เมื่อสักครู่นี้เป็นการแสดงของคุณตุลนะฮะกับวงชื่ออะไรนะเมื่อกี้ มงคลขวัญนะฮะซึ่งเป็นการแสดงบทกวีประกอบกับ ดนตรีแบบไซคิเดลิกและที่ได้ยินอยู่นี้ก็คือเสียงที่บันทึกไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปในแผ่นเสียงแล้วใช่ไหม ซี ดี Cosmos X นะฮะ แต่งยังไงบ้าง อ๋ออันนี้จะเน้นไปที่ เพลงสากลวายนี้ Nirvana Box Set Box Set เอ ซี ดี ซี Box Set Madonna Oasis ที่ Knebworth ร้านนี้ผมจะชอบมากสุดแรงม้านะฮะอันนี้ก็คือค่อนข้างมีสไตล์ที่ชัดเจนมาก แล้วก็มีเสื้ออ๋อนี่มีเสื้อมาขายด้วยนะครับใช่ไหมฮะอันนี้คือเสื้อที่ขายใช่ไหมครับ <laughs> ไม่ใช่เสื้อทีมงานแขวนไว้ นี่ฮะ Paradise Bangkok นะครับ อันนี้ก็จะมีอัลบั้มล้วนแล้วแต่เป็น Paradise Bangkok แล้วก็มีแผ่นนี้ที่รวมเพลงประมาณยุค หกสิบ เจ็ดสิบของไทย โปสเตอร์หนังนี่ก็ขายเหรอครับ อ๋ออันนี้แบบมี Reservoir Dog ซูเปอร์แมนเจ้าจักรวาล ต่อไปเป็นร้านนี้เลยครับ เสียงเพลงของโมไร ร้านนี้จะพิเศษมากเพราะว่าเขาเป็นผู้ผลิตแผ่นนี้เลยครับ Mister Z Return to Retro นะครับ ซึ่งเจ๋งมากเพราะว่าตัว packaging ใช้แบบใช้แบบเดียวกันกับที่ตอนที่เป็น ซี ดี นะฮะ ที่วางแผงในครั้งนั้น คือเป็นรูปแว่นสามมิติ Paradox Unplugged กลุ่มนี้โคตรเซลล์ ห้าสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ธรรมดานะฮะ What Falls ก็มีนะครับ แล้วก็มี Anti Gravity นะฮะ Lomosonic ลดเยอะด้วยนะครับ Boston ว้าว ลดจากป้ายอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหรอครับ ติดไว้ สี่ร้อยห้าสิบ นี่ยังลดไปอีกเหรอครับ แปลว่านี่เหลือ สองร้อยยี่สิบห้า บาท บอสตันเลยนะครับ โอ้โห เอาละครับ ถูกมาก อันนี้ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ โอ้โห เมื่อกี้ โอ้ย Other World ด้วย จาก หกร้อย ก็จะเหลือ สามร้อย ทันทีนะครับ หรือว่าเมื่อกี้ผมเห็น Christopher Cross นี่ All right ห้าร้อย เหลือ สองร้อยห้าสิบ ไม่คิดจะเอากำไรกันเลยหรือไงครับ ต่อไป Get Back and Shoot Record และ Siwa Record นะฮะ โห นี่เอามาอวดตรงนี้เลยนี่ที่ผมพยายามเหล่ไว้ไม่อยากให้ใครหยิบไปนะฮะ The Style Council สวัสดี สวัสดีครับสวัสดี
อันนั้นเป็นซิงเกิลนะครับ
นั่นไง นี่ไง ผมก็เหล่เอาไว้อยู่
อ๋อ
อ่ะ วันนี้มีอะไรมาอวดบ้างฮะ มีอะไรภูมิใจนำเสนออ่ะ
มีอะไรมาอวดนะครับ ภูมิใจนำเสนอ ก
มุมไหน็ดี ตรงไหนดี
อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้ครับผมก็
เอ ซี ดี ซี Back in Black
เป็นอัลบั้มดังนะครับ แต่ว่าเขาจะทำเป็นเอ่อฉลองครบรอบน่าจะห้าสิบปีอะครับพี่
ฮะ โอเค
เป็นแผ่นสีทองนะครับ
อันนี้ Tattoo You ใครที่ดูรายการชอบแผ่นนี้แล้วหาแผ่นนี้อยู่นะฮะ
อ๋อครับ
ที่นี่มีขาย แต่ว่าห้องนี้เท่าที่ดูนี่คือเน้นไปที่เพลงสากล ขอให้ขายดีครับ อ๋ออ๋อยังไม่จบ โอ้ Queen ชุด The Game ชอบมากครับ แล้วก็ The Works นะฮะ
เกม The Works สองเดอะเลย
สอง The ไหนๆก็เจอเจอคุณเลเลเลครับ
สวัสดีครับ
จะมาเปิดแผ่นที่นี่ด้วย เปิดวันไหนนะ
ใช่ครับ วันนี้อะครับ
เอาวันนี้เหรอ
วันนี้สามทุ่มครับ
เอาอีกครึ่งชั่วโมงเอง
ถ้าเปิดเพลงไทยครับเพลงไทยแปดศูนย์เก้าศูนย์ครับ
ได้ได้เดี๋ยวจะลงไปดู โอเค
ครับเปิดคู่กับปอยครับ
เช็ค เช็ค song list ด้วยนะวันนี้ผมก็เปิด แปดสิบเก้าสิบ ไปเยอะเหมือนกัน
เอาละครับ
ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเจอกัน โอเค เชิญครับ อ้าวสวัสดีครับ เราเจอร้าน Record Record นะฮะ เข้าไปดู Jamiroquai ร้านนี้ก็จะเน้นเพลงสากลเช่นกันนะฮะ แต่ละร้านก็จะมีลีลาการตกแต่งแตกต่างกันไป ร้านนี้มีบูธดีเจด้วย สวัสดีครับ อันนี้ขอเพลงได้หรือเปล่าฮะ
เท่าที่มี
เท่าที่มีใช่ไหมส่วนใหญ่เอาแผ่นอะไรมาฮะวันนี้
เอ่อเป็นพวกทางเลือกซะส่วนใหญ่
อ่าโอเค ชีวาเรคคอร์ดกับร้านต่อไป ร้านนี้ก็ความพิเศษคือไม่ได้มีแค่แผ่นมาขายครับ มีอุปกรณ์ ที่เกี่ยวข้องกับแผ่นเสียงมา ไม่ว่าจะเป็น Head Shell นะฮะ อันนี้ก็เอาไว้สำหรับเอาเข็มไปใส่ไว้อีกที อ่านี่เป็น Zero Stat ก็คือเป็นปืนสำหรับยิงลบพวกไฟฟ้าสถิตนะฮะ Tilly Birds ชุดใหม่ นี่เป็น Card House รุ่นที่collab กับอัศนีวสันต์เครื่องล้างแผ่นเสียง Hummingbird Humming Guru นะครับ ต่อไปเป็น Master Records นะฮะ Notting Hill นี่น่าจะเป็นแผ่นในตำนานตัวหายากนะฮะเอ้ Notting Hill นะเป็นแผ่นแดงป่ะฮะ First Press เลยนะฮะ ตอนนี้ โอ้โห ต้องมี running number ด้วย ราคาตั้งไว้เท่าไหร่ฮะ ห้าพัน เพราะว่า จะเป็นแผ่น First Press นะแผ่นข้างในจะสีแดงนะครับ Track Addict Kanye West นะครับ Liam Gallagher Dua Lipa ก็คือมีแผ่นร่วมสมัย ใช่ไหมฮะ แผ่นใหม่ๆ แล้วก็นี่เลยนี่ ฉลองการกลับมาอีกครั้งของ Linkin Park Big Tiger Record อะไรแบบนี้ อะไรแบบนี้ แค่ได้ยินเสียงเพลงที่เปิดประกอบอยู่ก็รู้แล้วฮะว่ามาว่าเน้นแนวไหน แล้วก็มีแผ่นเจ็ดนิ้วนะครับ โอ้ทั้งเพลงไทยเพลงสากล เปิดเปิดแผ่นวันไหนฮะดีเจ
ขายขายทุกแผ่น
ขายทุกแผ่นใช่ไหมเอ๊ะมีมีไปโชว์เปิดแผ่นโชว์ด้วยป่ะฮะ
ผมเปิดวันวันเสาร์ครับ
วันเสาร์ก็น่าจะเปิดประมาณนี้ป่ะเพลงไทยยุคหกสิบโอ้หมอลำเลย นี่
ใส่ฟังอะไรมาเนี้ย
ฮะ
แนวแนวพวกนี้แหละ
หุยงูหายชุดนี้ชอบมากฟังแล้วเด็กเลย โหราคาโหดเหมือนกันนะ <laughs> Have You Heard Records นะฮะ ก็เป็นร้านของสมาชิก Yellow Fang นี่เอาแผ่นอะไรมาโอ้หนึ่งเก้าเก้าเก้า เราจะปาร์ตี้ให้เหมือนกับ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ซื้อบัตรมหรสพที่นี่ได้ด้วยไหมครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวกดให้
<laughs> ถ้าสนใจก็สามารถซื้อที่นี่ได้เลย
ได้อำนวยความสะดวก
อย่างเต็มที่เลยนะฮะ โอเคฮะ มีแผ่น Yellow Fang ขายไหม
ยังไม่เสร็จเลย
<laughs> แต่ทำอยู่ใช่ป่ะ
มันจะเรารอคิวปั๊มเขาคิวแล้วค่ะ
อ๋อโอเคใช่ ตอนนี้คิวมันยาว
ตอนแรกมันแก้ตอนแรกมันแก้ไปรอบนึงก็เลยยาวเลย
อ๋อ โอเค จองก่อนได้ไหม ถ้าเกิดมาจองไว้ที่นี่ลงชื่อไว้ก่อน
ปั๊มแบบไม่อั้นเลยพี่
โอเค โอเค ไม่ต้องกลัว ไม่ limited edition I love music นะฮะ เอาเข้ามาดูซิว่าร้านนี้เป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็ดูซาดาโอวาตานาเบะสตอยเซนอันนี้ก็โอ้โหนี่คลาเคล้ามีทั้งเพลงไทยเพลงฝรั่งเพลงญี่ปุ่น นะครับทีน่าชาลส์โอ้โหอันนี้มี Dance Little Lady ฝั่งนี้ก็จะเป็นอัลบั้มใหม่ๆหน่อย นี่ก็โอ้โหนี่แผ่น ยู เอส เอ ด้วย ของ Tracy Chapman นะเสียงดีมากนะครับแผ่นนี้ บองโก้นะครับบองโก้โอ้โหบองโก้นี่มีแบบว่าของที่ระลึกมี มี pin Blur Iron Maiden Prodigy โหพวก pin นี่ขายด้วยหรือเปล่าฮะ เหรอฮะอันเท่าไหร่อะครับ Daft Punk เนี่ย
ราคาน่าจะสองถึงร้อยห้าสิบ
เอาล่ะมันเป็น pin ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีบูธดีเจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วงนี้มีคอนเซปต์เปิดเพลงแนวไหนอยู่ป่ะฮะเปิด
นี่เปิดเอ่อเรื่อยๆครับผมตะกี้พี่เพิ่งจบเอ่อเพลงญี่ปุ่นไป
ดิสโก้ฮะ อ่านี่เลื่อนมาฝั่งฝรั่งบ้างนะ
ฝรั่งบ้างแล้วครับ
Bee Gees นะฮะ ห้องนี้เขาจะตกแต่งแบบมีการเลื่อนเตียงนะฮะคุณผู้ชมสังเกต นี่เลื่อนเตียงไปมุมนี้เพื่อจะให้ shelf วางแผ่นเสียงเนี่ยเดินได้รอบใครสนใจ city pop เนี่ยให้พุ่งมาที่บองโก้ก่อนเลยนะฮะ ไม่หมดเลยนะครับ ร้านต่อไปคือ ดี พี Music Store ขายบรรจุภัณฑ์ด้วยฮะสำหรับบางท่านที่แบบต้องส่งแผ่นเสียงนี่เขาก็จะมีกล่อง อันนี้มี inner sleeve นะฮะข้างในนี่มีถุงพลาสติกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นมีทั้งซองนอกซองในมีหมดเลยนะครับ อ่าเจ็ดนิ้วก็มี ใช่เจ็ดนิ้วอันนี้เป็น inner หรือว่าเป็น outer ฮะอันนี้เป็น out โอ้โห inner ด้วยโอ้โหหายากจริงหายากจริงแล้วมีซองกระดาษอีกอ่าบางคนนี่คือแม้แต่ปกก็พังไปหมดแล้วและแน่นอนก็มีแผ่นเสียงขายด้วยนะครับไม่ได้ขายแค่ บรรจุภัณฑ์อย่างเดียว โอเคครับ Moon Rising กำลังสนใจแผ่นไหนอยู่ฮะ
สนใจ
Perspective ใช่ไหมฮะ มันดีมากครับ แผ่นนี้เนี่ย
ที่บ้านมีซีดีอยู่
มันพิเศษครับกว่าจะรวบรวมมาได้อย่างนี้นะฮะแล้วก็แบบผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยเขาเหลืออยู่กี่แผ่นแล้วเพราะเขาแบบผลิตน้อยมากใช่ครับคุณผู้ชมเห็นที่ไหนก็รีบซื้อแล้วตอนนี้เท่าไหร่แล้วฮะ ห้าพันเก้าแล้วนะฮะ
ถ้าผมขออนุญาตสอบถามป๋าว่าผมควรจะซื้อดีไหมครับเพลงนี้แบบ
ครับ ครับ มันคุ้มฮะผมว่ามันพิเศษมาก ที่มาของแผ่นอะไรเงี้ยบรรยายอยู่ในปกเรียบร้อยแล้วฮะผมเขียนเอาไว้เอง
ป๋าพูดขนาดนี้
ต้องซื้อฮะ หนึ่งศูนย์สามสี่ เร็กนะครับ นี่ก็มีบูธดีเจด้วย อ๋อนี่ไอ้ที่ตัวที่เป็น ทั้งหนังสือแล้วก็แผ่นเสียงนะครับ มีเสื้อด้วย โอ้เสื้อด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่เลย คราวที่แล้ว Record Store Day ผมอุดหนุนร้านนี้ไป ฝั่งนี้ก็ดีเจกำลังเล่น โอ้โห แล้วเครื่องเล่นน่ารักมากเลยนะฮะ เหมาะสำหรับการเอ่อเคลื่อนย้ายใช่ไหมฮะ
ใส่ถ่านได้ครับ
ใส่ถ่านได้ด้วย
ใส่ถ่านเล่นได้
ร้านนี้พิเศษนี้จัดยันในห้องน้ำนะฮะทำ display หมดเลยนะฮะ Amon Movie and Music นะฮะนะครับ นี่จัดแบบสวยงามมากนะครับ มีไฟวิบแวบด้วย <laughs> แผ่นนี้ก็มีมาครบทุกแนวนะครับ ตั้งแต่เรียกว่าบางโตยัน Backstreet Boy นะฮะอ่าฮะครับ เป็นปีของเขาฮะ เรายอม เรายอมฮะ หรือผมต้องซื้อไปเป็นการตัดไม้ข่มนาม มาเป็นโซนสปอนเซอร์บ้างนะฮะ เจ บี แอล และมหาจักรนะครับ แล้วก็เอาเครื่องเสียงมาให้ทดลองฟังกัน หลากรุ่น นี่เสียงดีมากผมรีวิวไปแล้วนะครับ Authentic ห้าร้อย สามร้อย แล้วก็ สองร้อย นะครับคงได้ชมกันไปแล้ว Turntable มาด้วยนะครับ ตัวนี้คือ Spinner บี ที นะครับ ซึ่งแปลว่าบลูทูธได้ด้วย ใช่ไหมฮะ ก็คือถ้ามีลำโพงบลูทูธก็เนี่ยครับ ก็เอาตอน Authentic ไป แล้วก็เล่นแผ่นเสียงด้วย Spinner บี ที ก็จบเลยนะฮะ ทีเดียวอยู่เลย แวะมาลองฟังดูก่อนฮะ ก่อนตัดสินใจนะฮะ ถ้าชอบแบบไหน แล้วแผ่น Iconic Sound ยังมีขายอยู่ป่ะฮะ ไม่มีแล้วนะอ๋อ
แต่ถ้าจัดเป็นชุดเนี่ยลองถามดูได้
อ๋อ อาจจะมีสมนาคุณให้นะ อันนี้ก็จะเหมาะมากนะครับสำหรับการฟังกับ Turntable นะฮะร้านที่มาทีไรก็แผ่นเยอะทุกทีคือ พี แอนด์ พี Audio and Vinyl นะครับ คือมาทีนี้ถ้าจะเรียกว่ายกร้านมาที่นี่เลยนะครับ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ มองเข้ามานี่แทบไม่รู้ว่านี่เคยเป็นโรงแรมมาก่อนนะฮะ <laughs> มี Rhapsody in Blue ด้วย Glenn Miller มาถึงร้านสุดท้ายแล้วครับ ร้านแผ่นเสียง Record Shop ร้านดังย่านปฏิพัฒน์เรามาถึงแล้วเจอเจ้าของร้านเลยคุณนกสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 วันนี้มาในคอนเซปต์อะไรฮะ
House ครับ House Party ฮะ
อ๋อเป็น House Party อ๋อโอเค
ครับผม
วันนี้ถือว่าซ้อมๆไปก่อน
ใช่ครับพรุ่งนี้
วันนี้ฝนตกหนักมาก
พรุ่งนี้หนักกว่านี้
อ่า
ครับ
ดังนั้นเดี๋ยวคนจะน่าจะมากันเยอะมากอู้นั่น Sade นั่นเป็น box set เหรอครับ
ใช่ครับ
รวมทุกเพลงของชาเด
ห้าอัลบั้ม
รวมห้าอัลบั้มของชาเด
หกอัลบั้มหกอัลบั้ม
หกอัลบั้มด้วยนะฮะ แล้วก็ของ
อัลบั้มอัลบั้มพันห้าถูกมาก
อะไรนะครับ
อัลบั้มหนึ่งพันห้าร้อยบาทถูกมาก
อ๋อ
อัลบั้ม ละ พันห้าร้อยบาท
คือถ้าหารออกมาแล้วตกแผ่นละพันห้านั่นเองอ่าแต่นี้รวมมาทั้งกล่องเลย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็เสียงดีมากของสเต็ปนี่นะฮะ
นี่คือไฮไลท์ครับนี่นี่
คือ
ไอ อี เอ็ม ครับ
โอ้ อาร์ อี เอ็ม
Mobile ครับ
เป็น mobile เอาละฮะวันนี้ก็พาทัวร์กันจนครบถ้วนแล้วดังนั้นใครที่สนใจมางานนี้นะฮะก็ยังเหลืองานอีกสามวันก็คือวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับมากันได้เลยที่โรงแรมเอเชียนะครับแล้วก็ทำตามที่ผมแนะนำแนะนำไปในวันนี้นะฮะแล้ววันนี้เราจะปิดท้ายการ พาทัวร์วันนี้ด้วยนี่ครับบรรยากาศในห้อง Vinyl Lounge and Bar ตอนนี้ดีเจมาร์คไซกำลังทำหน้าที่เป็นดีเจอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นดีเจมาร์คไซอยู่นะฮะ เอ้สวัสดีครับ ส่วนนี้เป็น สองดีเจที่กำลังตื่นเต้นอยู่ คุณปอยกับคุณเล่นะฮะ
วันปีนี้เราไม่เจอซื้อแปะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวยืนดูให้กำลังใจ โอเค ก็ขอปิดรายการตอนนี้เลยนะครับ อย่าลืมนะฮะยังคงมาเที่ยวที่นี่ได้อีกสามวันด้วยกันนะครับ แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
ชอบแผ่นนี้ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณมัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์ฮะศูนย์แว่นโปรเกรสซีฟโดยจักษุแพทย์และทีมนักทัศนมาตรนะครับ โทรวัดสายตาตรวจสายตากันก่อน ได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก สาม หก สาม หก ห้า ครับ